โรเซ่BLACKPINK ส่งดอกไม้ให้นางเอกดัง ทำบลิ๊งค์งงตาแตก นอกจากสนิทกับเพื่อนๆไอดอลเกิดเป็นมิตรภาพต่างค่ายแล้ว ไอดอลสาวคนเก่งโรเซ่BLACKPINK ยังสนิทกับเหล่าบรรดานักแสดงชื่อดังด้วยกัน เพราะบ่อยครั้งที่มีภาพของโรเซ่ไปทานข้าว หรือทำกิจกรรมกับนักแสดง ล่าสุดทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์หลังจากที่นางเอกซุปตาร์พัคมินยอง ได้โพสต์อวดช่อดอกไม้กุหลาบพร้อมแท็กไปที่โรเซ่BLACKPINK งานนี้ผู้ต่างให้ความสนใจกันไม่น้อย พร้อมกับตั้งคำถามทั้งคู่ไปสนิทหรือรู้จักกันตอนไหน แต่ก็ดูเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและน่าประทับใจสุดๆ